กราบนมัสการหลวงพ่อหนูมาจากโรงเรียนสมุทรสาครวุฒิชัยวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
กราบเจริญพร
คำถามแรกนะคะประวัติความเป็นมาของวัดมีที่มายังไงบ้างคะ
วัดป่าชัยรังสี ก่อสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดย นางสาวบุญศรีบุญเสริมได้ถวายที่ดิน ยี่สิบห้า ไร่ให้กับ หลวงปู่ดุลอตุโลพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดุลอตุโล วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์และได้มอบหมายให้ หลวงตาจันทร์ พระอาจารย์จันทร์คเวสโกหรือพระเทพสิทธิยานรังสีเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่ก่อสร้างวัดมารวมจนถึงปัจจุบันตอนนี้เป็นระยะเวลากี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็สี่สิบกว่าปีแล้ว สี่สิบห้าสิบปี ก็ลองไปคูณดูนะ สองห้าสองห้า จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ก็ก็ก่อสร้างมาก็ได้รับศรัทธาจากญาติโยม เจ้าของธุรกิจบริษัทห้างร้าน ร่วมกันบริจาคทรัพย์ในการสร้างสถาวรวัตถุต่างๆ ปัจจุบันนี้ขยายจาก ยี่สิบห้า ไร่เป็น หนึ่งร้อยสี่ ไร่ หนึ่งร้อยสี่ ไร่
ค่ะพัฒนาไปเยอะเลยค่ะ ทำไมถึงชื่อวัดป่าชัยรังสีเหรอคะ
ตั้งตามชื่อของ ผู้ถวายที่ดินครั้งแรก โยมบุญศรีโยมบุญศรีบุญเสริม
อ๋อ
โยมชัยโยมบุญศรีบุญเสริมเขาเป็นเจ้าของที่ ก็เลยเอาชื่อของเจ้าของที่เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อวัด ชื่อว่าชัยรังสีนะโยมชัยกับโยมศรี
สถาปัตยกรรมรูปแบบของวัดส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากทางไหนคะ
ส่วนใหญ่ผู้อย่างพระอาจารย์จันทร์คเวสโกท่านเป็น คนจังหวัดสุรินทร์ มาจากทางขอม ขอมขอมกัมพูชาเขมรนะ
อ่าค่ะ
ปราสาทนครวัดปราสาทพนมรุ้ง เขาเขาเรียกว่าอิทธิพลขอมนะฉะนั้นจะเห็นมีพญานาคมี สระน้ำนะ ขอมนี่เวลาเขาสร้างเมืองสร้าง วังเนี่ยเขาจะมีสระน้ำมีพญานาคเป็นสัญลักษณ์ นะฉะนั้นเขาก็จะเอานาคนี่แหละมาเป็นเครื่อง ก่อสร้างเป็นเครื่องประดับนะในวัด นาคมีถึงยี่สิบสี่ตัวนะอะไรเงี้ยนะยี่สิบสี่ตัว สถาปัตย์ก็เรียกว่า สถาปัตย์แบบขอมอ่ะแบบขอมมีห้าเสียน นาคก็จะมีหลายแบบถ้าไทยมันจะมีเจ็ดเสียน ถ้าแบบขอมจะมีห้าเสียน นะเป็นเพราะนาคนี่เป็นสัตว์ที่ คู่พุทธศาสนามานานตั้งแต่พุทธกาล นะฉะนั้นศิลปะต่างๆก็มาจากขอมขอมประยุกต์ ขอมประยุกต์
ปัจจุบันมีพระประจำวัดกี่รูปคะ
มีสิบแปดรูป เณรหนึ่งรูป นะหลวงพ่อหลวงตาอยู่เฝ้าวัดอยู่นะ
เจ้าอาวาสคนปัจจุบันชื่ออะไรคะ
ชื่อพระครูศรีปริยัติวิธานหรือพระอาจารย์แม้นคุปตารังสี เป็นรูปที่สี่แล้วนะ รูปที่สี่รูปที่หนึ่งคือพระเทพสิทธิยารังสีพระอาจารย์จันทร์คเวสโก รูปที่สอง พระเอาใหม่เอาใหม่นะรูปที่หนึ่ง
ค่ะ
พระครูสิริสุตวราภรณ์ นะพระมหาประกอบธรรมชีโว รูปที่สองพระอาจารย์จันทร์คเวสโกพระเทพสิทธิยารังสีนี่นะเป็นผู้ก่อตั้งวัดด้วย แล้วก็รูปที่สามพระครูปรีชาธรรมรังสีพระอาจารย์ประมวลปิยธรรมโม แล้วก็พระอาจารย์ พระครูศรีปริยัติวิธานหรือพระอาจารย์แม้นคุปตารังสีเป็นรูปที่สี่
ทำไมคนในพื้นที่ถึงมีความศรัทธาต่อวัดเหรอคะ
หนึ่งก็คือด้านสถานที่กายภาพนะ เป็นสถานที่ที่ มีความร่มรื่นร่มเย็น มีความสะอาดแล้วก็เปิดกว้างให้กับประชาชน ทุกทุกหมู่เหล่าทุกอาชีพนะไม่ได้เลือกชนชั้นวรรณะใดๆประการที่สอง เราก็มีสถานศึกษา นะให้ศึกษาเล่าเรียน นะแล้วก็มีพระสงฆ์นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบศีลาจารวัตรที่น่าเลื่อมใสคนก็เข้ามาทำบุญ
ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นช่วงที่คนเยอะนี่จะเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าฤดูไหนคะ
คนจะมาเสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์นี่จะมาเยอะเกือบทุกเสาร์อาทิตย์อ่ะ ถ้าเป็นเทศกาลก็เทศกาลประจำหลักๆวันมาฆะ อาสาฬหวิสาขะอะไรพวกนี้ก็ปกติแล้วก็เทศกาล ปีใหม่ สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือเทศกาลสำคัญของ ชาติเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาปกตินะ
โอเคครบแล้วค่ะ
อ่าขอบคุณที่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
อ่าสาธุ